เงินตามปี 2565/66 ครม.อนุมัติเห็นชอบแล้ว ฝุ่น PM 2.5 พุ่งนอกเขตอ้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก็จะรับชมเนื้อหาสาระต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับ bao chon กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายปี 2565/66 นะครับ ก็มีหลายท่านที่ยังไม่ได้รับหลายโรงงานนะครับ หรือได้รับในรอบที่ 1 รอบที่ 2 ยังรอบสุดท้าย ก็ยังไม่ได้รับนะครับ และก็มีบางโรงงานนะครับที่รอประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งยื้อเวลามายาวนานนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีข่าวดีนะครับ ซึ่งครม.ของนายเศรษฐาทวีสินนะครับ ก็มีการอนุมัติเห็นชอบนะครับ เรื่องเงินอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามปี 65/66 นะครับ ซึ่งก็เมื่อครม.อนุมัติแล้วก็จะประกาศในราชกิจจานุเบกษา หลังจากนั้นต้องจ่ายภายใน 15 วัน โรงงานน้ำตาลต้องจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย หากไม่จ่ายก็จะมีความผิดตามกฎหมายพรบอ้อยและน้ำตาลทรายนั่นเองนะครับ ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอได้เปิดเผยว่าปี 2566/67 มีอ้อยเข้าหีบไปแล้ว 68 ล้านตันนะครับ เป็นอ้อยสด 48 ล้านตัน อ้อยไฟ 19 ล้านตันนะครับ ก็พบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตนอกพื้นที่ที่ปลูกอ้อยสูงถึง 93% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเขตที่มีฝุ่น PM 2.5 ที่พุ่งนอกพื้นที่ที่มีพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับ จากเส้นตามป่าอุทยานนะครับ พื้นที่ไร่นานะครับ ที่มีการลักลอบเผานะครับ ซึ่งก็เป็นฤดูของที่จะมีฝุ่น PM ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งนายวิลิตวิเศษศิลป์เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอได้กล่าวไว้ว่าทางสอนอนั้นได้ติดตามสถานการณ์ผลผลิตอ้อยเข้าหีบเฝ้าระวังการเผาอ้อยฤดูการผลิต 2566/67 ตั้งแต่วันเปิดหีบมาจนถึงบัดนี้นะครับ ก็เป็นระยะเวลา 70 กว่าวันแล้ว ก็มีอ้อยเข้าหีบ 68.41 ล้านตัน แบ่งเป็นปริมาณอ้อยสด 48.86 ล้านตัน ปริมาณอ้อยไฟ 19.55 ล้านตันนะครับ ก็ พื้นที่ปลูกอ้อย 47 จังหวัดนะครับ ก็มีจุดความร้อนนะครับ จุดฮอตสปอตอยู่ 2,000 กว่าจุดนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดภายในประเทศที่มีความร้อนสะสมที่พบภายในประเทศนั้น 33,448 จุด ซึ่งก็ในพื้นที่อ้อยที่มี 47 จังหวัดก็คิดเป็น 6% เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็เป็นพื้นที่ที่พบจุดความร้อน 93% จากจุดความร้อนทั้งหมดทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็เป็นพื้นที่นอกพื้นที่ปลูกอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งแน่นอนพี่น้องชาวไร่อ้อยก็เป็นแพะมาโดยตลอด เมื่อเกิดฝุ่น PM 2.5 นะครับ สำหรับในฤดูกาลนี้นะครับ ทาง สอน. นะครับ ก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานทางกรมป่าไม้นะครับ เขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็สำรวจจุดความร้อนก็เกิดจากที่มีการลักลอบเผาป่า ก็มากโขเลยทีเดียวสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับ เงินตามพี่น้องที่รอก็รออีกนิด